ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม NateezaGTM วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Decaying Winter กันนั่นเอง ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิว perk ตัวใหม่นะครับ ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในอัปเดต The Last Stand นะครับ โดย perk ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ perk อย่าง CrossLink นะครับ โดยการรีวิวนะครับ ผมนั้นจะแบ่งเป็น 3 หัวข้อนะครับ อย่างแรกเลยก็คือวิธีหา 2 ก็คือวิธีใช้ แล้วก็ 3 ก็คือความสามารถนะครับ ก็จะมี 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ในการรีวิว perk นี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก และยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลย วิธีการได้ perk CrossLink นะครับ เรานั้นต้องไปทำ challenge นะครับที่มีชื่อว่า Fine Line นะครับผม ซึ่ง quest ตัวนี้มันจะให้เรานั้นทำการฆ่าโจรนะครับทั้งหมด 15 ตัวด้วยกันนะครับ โดย 15 ตัวนี้เราต้องฆ่าโดยที่ไม่ให้เขานั้นมาสร้าง damage หรือว่ามาตีเราให้แบบเราได้รับ damage ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านทำเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะได้ perk CrossLink มาครอบครองทันทีเลยนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ท่านกด F ขึ้นมา มันก็จะดึงมีดขึ้นนะครับ ซึ่งมีดมันก็จะให้เรามามากสุดเพียงแค่ 5 เล่มเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดท่านกดคลิกซ้าย มันก็จะทำการปามีดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านปามีด 2 อันขึ้นเนี่ย มันก็จะมีเส้นเชื่อมหากันนะครับ ซึ่งมีดเนี่ยเราสามารถที่จะปาไปจุดไหนก็ได้ครับ คือเส้นมันก็จะเชื่อมหากันหมดเนี่ยครับ แต่ข้อเสียอีกอย่างของไอ้เส้นสายเนี่ยนั่นก็คือ ถ้าเกิดเราปามีดไปอยู่ตรงจุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งมันอยู่ห่างไกลมากเกินไปเนี่ย คือเชือกมันก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมถึงนะครับ เพราะว่ามีดอีกอันนึงมันอยู่ไกลนะครับ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของตัวมีดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราปาแล้ว และเราปล่อยไว้นานเกินไปเนี่ย มันก็จะหายไปคนเดียวเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย และถ้าเกิดไอ้มีดที่เราปักอยู่เนี่ย และเราเดินห่างไปไกลๆเนี่ย คือเราก็จะเห็นสัญลักษณ์มีดนะครับ เป็นสีขาวเพื่อเป็นการบอกไว้ว่ามีดของเรานั้นมันอยู่จุดตรงนี้นะ เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ ให้ท่านนั้นกดตัว F นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากคลิกซ้ายเป็นคลิกขวานะครับ มันก็จะทำการดึงมีดทั้งหมดนะครับ ที่เราปาไปกลับคืนมานะครับ ซึ่งข้อเสียของการเรียกมีดกลับคืนมา คือมันนั้นจะได้ไม่ตรงกับจำนวนที่เราปาไปนะครับ อย่างเช่นเราปาไป 3 เล่ม ซึ่งเราดึงกลับมาเราได้มาแค่เล่มเดียวแบบนี้เป็นต้นนะครับ บวกกับว่าการที่เราเรียกมีดกลับคืนมา เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของมีดกลับมาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนที่ไม่ค่อยเยอะอะไรมากนะ ความสามารถของเส้น CrossLink นะครับ เมื่อโจรนั้นมาเหยียบโดนนะครับ โจรก็จะติดสถานะเชือกพันนะครับ ซึ่งจะทำให้โจรขยับไปไหนมาไหนไม่ได้ แล้วก็ตีเราไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าโจรสามารถที่จะดิ้นหลุดจากสถานะอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวเส้น CrossLink นะครับ นั่นก็คือมันนั้นจะไม่มีวันขาดนะครับ ต่อให้โจรจะมาเหยียบโดนมากสักแค่ไหน มันก็ไม่มีวันขาดเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเปิร์ก CrossLink นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็สามารถเม้นข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ